ป้าอ้อน นี่มันหมายความว่าไง ทำไมเงินนี้ไปอยู่ที่ห้องของป้า
คือว่า
นี่ป้าแอบขโมยเงินเหรอ เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้ว พี่ยังจะปกป้องป้าเขาอีกเหรอ ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้ก็ต้องไปโรงพัก
กลัวมัน
ฮัลโหลค่ะพี่หลง
ว่าไงครับ
หนูหาแม่บ้านที่จะมาทำความสะอาดบ้านของเราได้แล้วนะ
เหรอ แล้วน้องอันไปหามาได้จากที่ไหนเหรอ
หนูหามาจากศูนย์จัดหางานค่ะ แล้วหนูก็ไปรับป้าเขามาแล้วด้วย
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวน้องอันพาป้าเขามาที่บ้านเลยนะ
ได้ค่ะพี่
จ้ะ
ทางนี้เลยค่ะป้า พี่หลงทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ อ๋อ พี่นั่งตรวจงานอยู่จ้ะ
นี่คือป้าอ้อนที่จะมาเป็นแม่บ้านของเรา ต่อไปนี้เราสองคนจะได้ไม่ต้องทำงานบ้านและมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะ
โอเค ดีดีดี
ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูพาป้าเขาไปเดินดูรอบๆบ้านก่อนนะ
ได้สิ
พี่หลง พี่เห็นแหวนของหนูหรือเปล่า
ไม่เห็นนะ แหวนของน้องอันน้องอันเป็นคนเก็บเองไม่ใช่เหรอ
หนูจำได้ว่าหนูเอาวางไว้ตรงโต๊ะเครื่องแป้งนะพี่ หรือว่าป้าอ้อนแกเป็นคนหยิบไป
พี่ว่าไม่น่าจะใช่นะ น้องอันหาทั่วห้องหรือยัง อีกอย่าง ป้าแกคงไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
อื แล้วพี่คิดว่าป้าเขาเป็นคนยังไงเหรอ ทำงานโอเคหรือเปล่า
ก็โอเคนะ ทำงานก็ดี พี่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร อีกอย่าง ทำงานบ้านก็ดี แถมยังทำอาหารอร่อยและถูกปากด้วย
อืม จริงๆแล้วป้าแกเขาก็น่าสงสารมากเลยนะพี่ มีลูกลูกก็ไม่ใยดีอะไรเลย แถมป้าแกก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ลูกแกอยู่ที่ไหน เฮ้ย ทำไมลูกแกถึงได้อกตัญญูแบบนี้เนี่ย
พอเถอะ รีบไปปิดไฟแล้วเข้านอนกัน
อืม ป้าอ้อน นี่มันหมายความว่าไง ทำไมเงินนี้ไปอยู่ที่ห้องของป้า
คือ คือว่า
นี่ป้าแอบขโมยเงินเหรอ
ป้าไม่ได้ขโมยเงินนะคะ
ถ้าป้าไม่ได้ขโมย แล้วมันจะไปอยู่ในห้องป้าได้ยังไง
อัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือเงินที่เพิ่งถอนออกมาวันนั้นใช่หรือเปล่า วันนี้หนูไปหาที่ห้องแล้วไม่เจอ หนูก็เลยตัดสินใจไปหาที่ห้องของป้าอ้อน สุดท้ายมันก็ไปอยู่ที่ห้องนอนของป้าอ้อน นี่มันหมายความว่ายังไง
คือเงินเนี้ย พี่เป็นคนเอาให้ป้าเขาเอง
เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้ว พี่ยังจะปกป้องป้าเขาอีกเหรอ ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้ก็ต้องไปโรงพัก
พอเถอะอัน อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่ไปมากกว่านี้เลยได้ไหม
ไม่ได้ ครั้งก่อนที่แหวนหนูหาย ก็ต้องเป็นป้าเขานี่แหละที่เป็นคนเอาไป หนูอุตส่าห์ใจดีให้ป้าเข้ามาทำงานด้วย จิตใจป้าเขาทำด้วยอะไร ถึงได้กล้าขโมยของของคนอื่นแบบนี้ ไป ไปโรงพัก
หยุดเดี๋ยวนี้นะ พอกันที ป้าที่อันยืนด่าอยู่เนี่ย คือแม่ของพี่ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ คือผมไม่อยากให้อันรู้ว่าผมเป็นคนบ้านนอก และมีแม่เป็นแค่คนทำสวน แม่เอาเงินนี้ไป แล้วก็กลับบ้านนอกเถอะนะครับ
แม่ไม่ต้องการอะไรจากลูกหรอก ขอแค่ลูกอยู่สุขสบาย แค่นี้แม่ก็พอใจและมีความสุขแล้ว
อัน พี่ขอโทษนะ ที่โกหกอัน
ในที่สุดพี่ก็กล้าพูดความจริงสักทีนะ หนูรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าป้าอ้อนเขาเป็นแม่ของพี่ แต่ที่หนูนึกไม่ถึงก็คือ ทำไมพี่ถึงเป็นคนแบบนี้ นี่แม่ของพี่แท้ๆ แต่พี่กลับไม่ยอมรับเลย
ก็พี่กลัวไง พี่กลัวว่าอันจะรังเกียจพี่ ที่ครอบครัวของพี่เป็นคนบ้านนอก และมีแม่เป็นคนทำสวน
ถ้าหนูจะรังเกียจพี่ หนูคงรังเกียจพี่ที่พี่ไม่กตัญญูต่อแม่นี่แหละ
พี่ขอโทษนะ
ไม่ต้องมาขอโทษหนู คนที่พี่ควรขอโทษคือแม่ของพี่ไม่ใช่หนู
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ทำกับแม่แบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่ไม่ถือโทษโกรธลูกหรอก แม่นะไม่ดีเองที่ทำให้ลูกอับอายขายหน้า
แม่คะ ต่อไปนี้แม่ก็อยู่กับพวกเราสองคนที่นี่แหละค่ะ
มันจะดีเหรอลูก
ดีสิคะแม่ พี่หลง ยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมเนี่ย ไปทำกับข้าวสิ
ได้จ้ะ